ฟุ้งซ่านในธรรมคือเราไม่รู้ตัว เราไม่มีสตินะโยม จิตเรามันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มันฟุ้งออกไป มันฟุ้งออกไป มันคิดไปคิดไปด้วยความคิดปรุงแต่งไปเรื่อยๆเนี่ย แบบคิดเอาเป็นตุเป็นตะออกไปเรื่อยๆเนี่ย คิดฟุ้งไปจากความรู้ที่เรามี แต่เราไม่รู้ตัว มันลืมตัว พูดง่ายๆว่าจิตมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่ตั้งมั่น เขาเรียกอาการฟุ้งซ่านในธรรม คือพูดง่ายๆว่าหลงอยู่ในสมมุติ คือหลงในความคิดของตนเอง พวกนี้เยอะเลยนะ น่ากลัว เพราะฟุ้งซ่านในธรรมโดยจะเกิดขึ้นกับคนที่มีคนที่ฉลาดนะ คนฉลาด และก็หนักไปในทางศึกษาความรู้ ไม่หนักไปในทางลงมือปฏิบัตินะ มันก็จะเกิดสภาพฟุ้งซ่าน เหมือนพวกอยู่ในโลกจินตนาการนะ